ในวิดีโอนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่าการอนุญาตเทมเพลตของฟังก์ชันการลงทะเบียนผู้ใช้ครับ หากต้องการตั้งค่าการอนุญาตเทมเพลตที่เมนูลงทะเบียนผู้ใช้นั้น ก่อนอื่นให้คลิกไปที่การปรับแต่งผู้ใช้ ตั้งค่าผู้ใช้ ลงทะเบียนผู้ใช้ และคลิกเลือกที่ User ไอ ดี ที่มีการลงทะเบียนเอาไว้แบบนี้ได้เลยครับ จากนั้นให้กดไปที่แท็บการอนุญาต จะเห็นได้ว่าที่แท็บดังกล่าวจะมีรายการตั้งค่าการอนุญาตเทมเพลตอยู่ ที่รายการดังกล่าวจะสามารถกำหนดการตั้งค่าการเข้าถึง หรือมีสิทธิ์ใช้งานเทมเพลตต่างๆ ที่มีในระบบตามแต่ละเมนูของแต่ละ User ไอ ดี ได้ครับ หากคลิกเข้ามาที่การอนุญาตเทมเพลตแล้ว จะมีหน้าต่างการตั้งค่าแบบนี้ปรากฏขึ้นมาครับ ซึ่งหากคลิกที่ไอคอนรูปสามเหลี่ยมของแต่ละรายการแล้ว จะเป็นการเปิดแท็บย่อยของเมนูดังกล่าวออกมาแบบนี้ครับ หากติ๊กเลือกการอนุญาตเป็นการอนุญาตเริ่มต้น จะหมายถึงการตั้งค่าการอนุญาตอิงตามกลุ่มอนุญาตของ User ไอ ดี นั้นๆ ที่สังกัดอยู่นั่นเองครับ แต่ถ้าหากติ๊กมาที่ช่องอนุญาตตรงนี้แทน จะหมายถึงการกำหนดสิทธิการอนุญาตแบบส่วนบุคคลครับ ในขณะเดียวกันก็สามารถติ๊กเลือกเป็นไม่อนุญาตได้ด้วยเช่นกันครับ หากคลิกเข้าไปที่ชื่อของรายการเทมเพลต จะเป็นการเข้าสู่หน้าตั้งค่าการปรับแต่งเทมเพลตแบบนี้ครับ หากต้องการกำหนดเงื่อนไขการใช้เทมเพลตเพิ่มเติม ก็สามารถทำได้โดยคลิกไปที่ตั้งค่าข้อยกเว้นตรงนี้ครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วจะมีหน้าต่างการตั้งค่าที่สามารถกำหนดได้ว่ากลุ่มการอนุญาตไหนหรือ User ไอ ดี ไหนบ้างที่สามารถมองเห็นหรือว่าใช้งานเทมเพลตดังกล่าวได้นั่นเองครับ หากรู้สึกว่าวิธีการตั้งค่าการจำกัดการมองเห็นหรือเข้าถึงเทมเพลตที่อธิบายไปเมื่อสักครู่ซับซ้อนเกินไป สามารถทำการตั้งค่าจำกัดการเข้าถึงเทมเพลตนั้นๆได้เองโดยตรงที่เมนูที่ต้องการจะตั้งค่าได้เลยครับ ในที่นี้จะขอยกตัวอย่างที่เมนูขายนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกไปที่สินค้าคงคลังหนึ่ง ขาย รายการขาย คลิกที่คำว่าพิมพ์ สมมติว่าต้องการจะจำกัดการเข้าถึงเทมเพลตนี้ก็ให้คลิกเข้าไปที่ปุ่มตัวเลือก การตั้งค่าแบบฟอร์ม เลือกแบบฟอร์มที่ต้องการจะตั้งค่า คลิกที่แท็บซ่อนด้านซ้ายมือตรงนี้ และคลิกที่คำว่าตั้งค่าการยกเว้นได้เลยครับ